สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อ คุณครูวารุณีธนีวัน หรือคุณครู Jeab เด็กๆอาจจะเรียก สั้นๆก็ได้นะคะว่าครู Jeab เด็กๆทราบไหมคะว่าตอนนี้ เราอยู่ชั้นอะไร เด็กๆอยู่ชั้นอนุบาล3ขวบ ห้อง1/1นะคะ ซึ่งจะมีครู Jeab กับครูแจง เดี๋ยวเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆจะได้พบเจอกับครูแจง วันนี้เด็กๆเจอกับครู Jeab ก่อนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ว่าคุณครูชื่ออะไร เวลาเราเจอกันเราจะได้เรียกชื่อกันถูกไหมคะ คุณครูชื่อคุณครูวารุณี ธนีวัน หรือ ครู Jeab ชื่ออะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆแนะนำตัวด้วย เด็กๆชื่ออะไรคะ บอกคุณครู Jeab สิคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเวลาเราเจอกันเราจะได้เรียกกันถูกนะคะ ครู Jeab ครู Jeab ครูแจงค่ะ เอานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆคะ วันนี้ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด เราไม่สามารถที่จะมาเรียนพบเจอกันได้ เด็กๆจะต้องเรียนกับครูทางนี้ก่อน ทางออนไลน์ ผ่านทางโทรศัพท์ทาง ออนไลน์ก่อนนะคะ วันนี้สัปดาห์แรกเราจะเรียนเรื่องแรกรับประทับใจ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง ตามคุณครูมาเลยค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆคะ เห็นหรือยังคะอะไรคะ คุณครู Jeab ถือภาพอะไรเอ่ย ตอบครูสิคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะ อันนี้คืออะไรคะ ในภาพนี้คือ โรงเรียนของเรา หรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ เด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่า ถ้าเป็นโรงเรียนของเราจะต้องมีอะไรอันดับแรกเลย ที่มองแล้วเราจะรู้ว่าเป็นโรงเรียนของเรา เด็กสังเกตดิคะ มีอะไร ธงชาติถูกต้องค่ะ ธงชาติเป็นธงชาติของประจำประเทศไทยนะคะ มีกี่สีคะ เด็กๆเห็นไหม ธงชาติไทยเรามี3สีนะคะ มีสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน ซึ่งเดี๋ยวเด็กๆมาโรงเรียน เช้ามาเราจะได้ทำกิจกรรมตอนเช้ากันเคารพธงชาติร้องเพลงชาติหน้าเสาธง ทีนี้เรามาดูต่อไปก็คือส่วนประกอบของโรงเรียนของเรามีอะไรบ้าง มีห้องเรียนนะคะ เด็กๆมีห้องเรียน มีห้องกินห้องอาหาร มีสนามเด็กเล่น มีห้องคอมพิวเตอร์ แล้วที่ขาดไม่ได้ โรงเรียนของเราจะต้องมีอะไรคะเด็กๆ มีคุณครู เห็นไหมคะคุณครูครูเจี๊ยบนี่เองนะคะในรูปเห็นไหมคะเด็กๆครูเจี๊ยบกับครูแจง และเด็กๆเห็นไหมคะ มีอะไรอีกคะ ถ้ามีคุณครูแล้วก็ต้องมี นักเรียน เห็นไหมคะ นักเรียนออกมาช่วยกันเก็บขยะออกมาช่วยกันทำกิจกรรมตอนเช้าค่ะ เด็กๆมาโรงเรียนเดี๋ยวเด็กๆก็จะคุณครูนะ จะพาเด็กๆเดินดูตามห้องต่างๆขององค์ประกอบโรงเรียนนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ว่าอุ้ยโรงเรียนของเรามีอะไรเหมือนที่คุณครูเจี๊ยบพูดไหม เด็กๆอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นในเรื่องของโรงเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูเจี๊ยบจะพาดูค่ะ โอเคนะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่ององค์ประกอบของโรงเรียนแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้พบเจอครูเจี๊ยบก่อนจากกันวันนี้นะคะ คุณครูเจี๊ยบก็มีการบ้านให้เด็กๆทำให้เด็กๆวาดภาพโรงเรียนของเราตามจินตนาการ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ส่งมาคุณครูจะรออยู่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยส่งมานะคะทางในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของเราก็ได้นะคะ คุณครูเจี๊ยบรออยู่ค่ะ อยากจะเห็นฝีมือเด็กๆ ว่าเด็กๆสวยไหมเด็กๆทำได้แค่ไหน เก่งมากแค่ไหน คุณครูก็เดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูเจี๊ยบจะมีของขวัญมีรางวัลมีให้นะคะ เด็กๆเด็กๆต้องส่งการบ้านมานะคะ แล้วครูขอฝากเรื่องสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆไปไหนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมหน้ากากหมั่นล้างมือบ่อยๆ เด็กๆต้องดูแลตัวเองนะคะ ครูฝากไว้ว่าให้เด็กๆระมัดระวังตัวทั้งผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบกราบขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ